สวัสดีครับพบกับเบญจมินทร์ออโต้คาร์นะครับผม วันนี้จะพามาชมรีวิวรถคันนี้เลยนะครับผมเป็น Isuzu D-Max นะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมรถยังปีใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมเหมาะสำหรับวัยรุ่นโดยเฉพาะนะครับผมไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้วนะครับผมเดิมๆเลยเราเปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนยางอะไรให้เรียบร้อยแล้วครับผม รถรุ่นนี้ครับผมเป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า นะครับผมเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมราคารถคันนี้นะครับผมอยู่ที่ ห้าแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเดี๋ยวไปชมภายในแล้วก็รอบคันนะครับผมว่า จะสวยงามยังไงนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เดิมๆครับสวยงามมากครับผมตามผมมาเลยครับเชิญเลย ครับเดี๋ยวพามาชมรอบคันของรถ Isuzu D-Max คันนี้เลยนะครับผม สายแต่งซิ่งครับไม่ควรพลาดนะครับผมรถรุ่นนี้นะครับ เป็น Isuzu D-Max เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ S นะครับผม ดี ดี ไอ ครับผมสี่ประตูเกียร์แมนนวลนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมตัวนี้ บอกได้เลยว่าล้อแม็กเราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผมเป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับ นี่ครับผม ทั้งแม็กด้านหลังด้านหน้าสวยงามครับอันนี้โหลดเตี้ยนะครับผมบอกได้เลย สายแต่งซิ่งไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้ เป็นสีขาวระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผม Airbag ครับ แล้วก็ อี บี ดี บี เอ การกระจายแรงเบรกนะครับผมตัวนี้ นี่แหละครับอันนี้ให้ชมรอบคันนะครับผมแบบอย่างสวยงามเลย มามาดูที่ด้านหน้ากันดีกว่าครับ ด้านหน้านะครับผมไฟหน้าก็ไฟหน้า reflector นะครับผมตัวนี้กระจังหน้าสวยงามมากครับผมกระจังหน้าเดิมๆนะครับรถคันนี้ไม่มีการชนแต่อย่างใดนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยครับ เห็นไหมครับก็คือมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับตัวนี้ครับ มีไฟตัดหมอกให้ ให้ด้วยครับนี่ครับ อ่ะมาดูล้อแม็กดีกว่าครับนี่ ล้อแม็กนะครับผมล้อแม็กขนาดสิบแปดนิ้วนะครับผมตัวนี้ สอง สี่ ห้า อ่า สี่สิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับผมตัวนี้ มีคาลิเปอร์ให้ด้วย อันนี้ก็คือออฟเซ็ตลบลบ ออฟเซ็ตลบนะครับนิดนึงก็น่าจะประมาณสัก สิบแปดมิลนะครับผมตัวนี้ โหลดเตี้ยให้ด้วย ครับรถคันนี้ก็จะสวยงามอยู่นะ ครับ นี่ครับอันนี้ก็คือให้ดูแบบ คร่าวๆนะครับสำหรับตัวภายนอกนะครับผมเดี๋ยวไปเจาะลึกภายในให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ด้านหลังครับผมนี่ ครับด้านหลังก็สวยงามครับเหมาะสำหรับสายแต่งซิ่งโดยเฉพาะเลยคือเสียงท่อไม่ต้องห่วงครับเราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อย จากสายแต่งซิ่งโดยเฉพาะไม่แค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเองครับผมตอนนี้ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูภายในดีกว่านะครับอันนี้ด้านหลังนะกระบะท้ายจะไม่มีนะครับผม กระบะ liner จะไม่มีนะเขาถอดออกครับตัวนี้ ติดกันสาดให้เรียบร้อยครับ อ่ะไปดูภายในกันดีกว่าครับ นี่ครับภายในอันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับผมเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ นี่ครับพวงมาลัยไฟฟ้าลูกค้าว่าถามถามว่าอยากเห็นเลขไมล์ตัวจริงนะครับผมนี่ครับ อันนี้ก็คือเราไม่มีย้อมแมวนะครับผมจน ครับไมล์จริงเราอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเองครับผมตัวนี้นี่ครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับผมตัวนี้ นี่ ครับ สวยงามครับภายในอันนี้ก็ คือเบาะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้า ครับ เป็นเบาะผ้า คือเบาะอบกระชับเป็นอย่างดีนะครับผมตัวนี้ ครับ หน้าไอ เครื่องเล่นครับผมก็เป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับผมช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็ ระบบ แอร์นะครับผมแอร์ก็ใช้ได้งานได้ปกตินะครับผมใช้งานได้ปกติเลยครับ แอร์ เกียร์นะครับผมเกียร์ manual หก speed นะครับตัวนี้นี่ครับ เข้าง่ายครับเหมาะสำหรับสายแต่งซิ่งโดยเฉพาะไม่ต้องไปแต่งแล้วครับเดิมๆออกจากโรงงานจากที่เต็นท์ของเราออกไปได้เลยนะครับผมสวยงามคันนี้ ครับ อ่าเดี๋ยวเปิดอ่า ห้อง ก่อนจะไปดูห้องโดยสารนะครับไปดูห้องภายในของรถดีกว่าครับภายในของรถค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียว อ่ะดูด้านหลังนะครับ เนี่ย ด้านหลัง ด้านหลังนี่เหมือนยังไม่มีคนนั่งเลยนะครับยังใหม่ๆอยู่เลย นี่ครับยังใหม่ๆแกะกล่องเลยนะครับผมตอนนี้ คือรถมาปุ๊บเราก็รีบมารีวิวให้ลูกค้าทางบ้านได้ดูนะครับผมได้จับจองนะครับตอนนี้ ครับลูกค้าที่สนใจก็ทักเข้ามาคุยได้เลย อ่า เขาเรียกว่ากระจกกระจกกระจกไฟฟ้านะครับผม กระจกไฟฟ้าครับ อ่าปรับ กระจกไฟฟ้า แล้วก็ออโต้ฝั่งเดียวนะครับผมฝั่ง ประตูนะครับ เนี่ยเม็ดอาร์ตบางคนก็ถามว่าโอ้รถชนมาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยบอกได้เลยครับเดิมๆครับ เห็นไหมครับเดิมๆ สวยงาม นี่แหละครับ แน่นๆเลยครับเดี๋ยวไปดู ห้อง ห้องเครื่องดีกว่าครับห้องเครื่องของเราเป็นอย่างไรบ้าง เออบางคนก็อยากดูห้องเครื่องนะ มีการชนแต่อย่างใดนะครับผม ฝั่งซ้ายนะครับผมฝั่งซ้ายจะเป็นพวกของเหลวนะครับผมตัวนี้ มันเบรกแล้วก็กล่อง เอ บี เอส นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นพวก แบตเตอรี่แล้วก็ ฟิวส์ครับผมตัวนี้ ครับห้องเครื่องก็สวยงามครับเดิมๆเนี่ย ครับบอกแล้วว่ารถคันนี้ก็พร้อมใช้งานได้เลยครับผม รถคันนี้พร้อมใช้งานได้เลย นี่ครับเดิมๆเรา ทำท่อให้ใหม่นะครับนี่เปลี่ยนท่อใหม่ ครับ เสียงเพราะมากครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ลองมาทดลองขับได้นะครับผม ที่มินบุรีครับผมทักเข้ามาคุยกับคุณแทนได้เลยนะครับผมเบนจามินออโต้คาร์ครับ ช่อง YouTube นี่แหละครับ กับแฟนเพจ ครับอันนี้ก็ ดูห้องเครื่องห้อง นี่ครับ ให้ดูให้ละเอียดเลย ครับ เดิมๆ ครับ ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาคุยรายละเอียดได้นะครับนี่ คือ อ่าแนะนำให้ดูแลอาทิตย์ละหนึ่งครั้งหรือสองครั้งนะครับผม บางทีมีพวกหนูพวกอะไรเข้ามาทำรังไว้ ในห้องรถของเรานะบางทีคนเราไม่ได้ค่อยได้ใช้รถนะ ก็อยากให้ดูแล อาอาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็ได้นะครับผมตัวนี้หรือว่าสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็ดูแลหน่อยนิดนึงครับผม น้ำปัดน้ำฟงน้ำน้ำฝนอะไรเงี้ยก็ ก็เติมได้ครับเติมสะดวกได้ครับที่ปัดน้ำฝนตรงนี้ครับเห็นไหมครับ คือสีจะสวยมากครับเป็นเป็นสีขาวครับผมเนี่ย เนี่ย สีขาวล้อแม็ก สิบแปดนิ้วครับอืม นี่แหละครับ สวยงาม ลูกค้าที่สนใจก็ทักเข้ามาคุยรายละเอียดได้นะครับผมอืมให้ดูแบบละเอียดนิดๆครับผมละเอียดนิดๆนี่ครับ ครับ นี่แหละครับ ภายในอีกรอบหนึ่งครับ คันนี้เราติดกันศาสตร์ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปติดอะไรเพิ่มแล้วครับคือ ซื้อกับเราออกไปเลยใช้งานได้เลยนะครับผมตัวนี้ อืม ครับ นี้ภายในอ่ารอบคันนะครับผมตัวนี้ เบรกไฟนั่งไฟหน้าอะไรอย่างนี้ใช้งานได้ตามปกตินะครับผมตัวนี้ ครับ ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาคุยได้เลยนะครับเออรถสวยงามครับ ครับเดี๋ยว จะพาไปลองทดลองขับรถคันนี้นะครับผมเป็น Isuzu ครับผมตัวนี้ตัวเตี้ยนะเหมาะสำหรับ สายสายซิ่งโดยเฉพาะนะครับผมตัวนี้ อืม แอร์เย็นครับสบายครับตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปทดลองขับครับผมแล้วก็ไป รีวิวรถคันนี้ให้ดูเลยครับ ไปเลย รถวัยรุ่นมันต้องอย่างนี้ครับผมตัวนี้ ครับ คล่องตัวสูงครับตัวนี้ คือ วัยรุ่นสายน้อง น้องนิว <laughs> น้องนิว ไม่ต้องไปแต่งแล้วนะครับผมคันนี้ก็จบเลยครับ นี่ครับ คือล้อแม็กเราก็เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะครับผมภายในสวยงามมากครับผมเป็นเกียร์แมนนวลครับ อืม เสียงก็เพราะดีนะเฮ้ยรถรถยังใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้ ใช้งานดี เลขไมล์หนึ่ง เดี๋ยวนะผมให้ดูโอ้แค่หมื่นสี่เองครับ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยกว่ากิโลเอง อ้าวขับดีครับตัวนี้ ว่ารถรถเพิ่งเข้ามาครับผมเพิ่งเข้ามา เนี่ยนี่ครับ คืออัตราเร่งดีนะครับเนี่ย ไม่ ถือว่าประหยัดน้ำมันดีนะคันนี้เครื่องหนึ่งจุดเก้า นี่ครับ อืม อ่าครับ นี่แหละครับโอ้วงเลี้ยวดีครับนุ่มนวล อืม เกียร์ถอยก็ยกขึ้นนะครับผมใส่ตำแหน่งตรงเกียร์หนึ่งนะ ครับแอร์เย็นสบาย โอเคครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับผมภายใน รถคันนี้เลยโอเคครับ ลูกค้าที่สนใจรถ อีซูซุดีแมค คันนี้นะครับผมบอกได้เลยแล้วครับผม อีซูซุดีแมค เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสามารถโทรคุยรายละเอียดกับเบนจามินได้นะครับผมชื่อคุณแทนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ของเบนจามินให้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็แฟนเพจนะครับโอเคพบกันใหม่รถจะสวยๆจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ